ไม่ได้ตรงหญ้าไม่ได้อยู่ร่มๆไปเลยวิ่งหา
ไปย่าทำไมอ่ะ ช้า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  ช้าช้า บอกเฮียบอยตอนเช้าพาหมวยมาบ้างดิ
มาเลยมา มาเร็ว มาเร็ว ดีครับ ระวังลูก ถ่ายเลยถ่ายเอง ถ่ายเอง มามันใหม่ มันใหม่ มันใหม่ มันใหม่มา
ตรงแล้ว
ไป ไหลไหล มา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 เลยเขาไปได้เลยนั่ง
ขวาด้วย
ไม่ได้ต้องมาทางนี้มาทางนี้ เร็วยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย ชนแล้ว ได้พอ เกะกะกล้องเขาเลย
มาดิจิ๊บจิ๊บจะได้เรียบร้อย
หลานหนูแม่หลานหนูตีกันทุกวันทุกวัน 5 ปีครับเท่ากันแม่ประมาณ2-3 ขวบแต่ต้องตีปีละ ประมาณ2 10 เดือน ประมาณนี้ ตีต้องทำ
แต่เรา
ทำอะไร
พอสอง ใกล้ๆ2 ขวบครึ่งเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ฟังแต่ว่า เข้าใจคำว่า แต่ว่า ก็ยัง ดีกว่าตอนใกล้ๆ2 ขวบ
ใช่ใช่ครับ เวลาออกมา ก็ตีผู้หญิงเหมือนกัน ผู้หญิงตีต้องตี พอตีแม่ร้องไห้ต้องร้องร้องดังมาก
อยู่กับเรา ไม่ขนาดแต่ว่ามัน
ใช่ โทษโทษ ใช่ใช่ เก็บไปไหน เย้
ไปค่ะ
ไปเร็วเดินด้วยกันหน่อย
ไป เล่นหนุกแล้วไป
จ้า
ไม่ไปไหนอ่ะ ชนมันเลย
ไปเขาเซลฟี่ให้
ไปแล้วไปแล้ว